Global Insight สัปดาห์นี้ครับว่าในเรื่องของทหารรัสเซียที่ติดเชื้อ HIV เพิ่มขึ้น สองพัน เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มเปิดฉากสงครามรุกรานยูเครน สาเหตุหลักๆมาจากอะไรครับ เพราะว่าตัวเลข สองพัน เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นยอดที่สูงมากจนน่าตกใจ หาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ Carnegie Politica ออกมาเปิดเผยบทวิเคราะห์และข้อมูลเชิงลึก เปิดเผยว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อในหมู่ทหารรัสเซียเพิ่มขึ้น สองพัน เปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่รัสเซียเริ่มเปิดฉากการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยสาเหตุหลักมาจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน การใช้ยาเสพติดในหมู่ทหาร รวมถึงการตัดสินใจทางการเมืองของทำเนียบเครมลิน รายงานระบุว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่พบในกองทัพรัสเซียเพิ่มขึ้น สิบสาม เท่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง และเพิ่มขึ้น ยี่สิบ เท่าภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ความสูญเสียทางประชากรและเศรษฐกิจที่รัสเซียจะได้รับจากการติดเชื้อครั้งนี้ จะส่งผลกระทบไปอีกหลายทศวรรษ และท้ายที่สุดอาจรุนแรงยิ่งกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการรุกรานยูเครน นอกจากนี้การเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อ HIV เกิดจากหลายปัจจัย ได้แก่การถ่ายเลือดให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บ การใช้เข็มฉีดยาซ้ำในโรงพยาบาลสนาม รวมถึงการที่ทหารมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน และการใช้ยาเสพติด รายงานยังเน้นย้ำถึงสถานการณ์การติดเชื้อ HIV เป็นวงกว้างในรัสเซีย นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา ซึ่งรัสเซียติดอันดับ ห้า ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่มากที่สุดในโลก รองจากแอฟริกาใต้ โมซัมบิก ไนจีเรีย และอินเดีย ขณะเดียวกันรัฐบาลของรัสเซียยังคงดำเนินการหลายขั้นตอนที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องสิ่งที่เรียกว่าค่านิยมดั้งเดิม เช่น การสั่งขึ้นบัญชีองค์กรการกุศลของเอลตันจอห์น นักดนตรีชาวอังกฤษที่มุ่งสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับ HIV และเอดส์ ให้อยู่ในรายชื่อองค์กรไม่พึงประสงค์ เพราะส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเพศที่ไม่เป็นไปตามขนบธรรมเนียม การรุกรานยูเครนของรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อสถานการณ์ทางการเมืองและความมั่นคงระหว่างประเทศเท่านั้น แต่ยังได้เปิดเผยวิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุขที่ถูกซ่อนไว้ภายในกองทัพรัสเซียเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV ที่มีรายงานว่าพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจถึง สองพัน เปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่ทำสงครามดำเนินไป ข้อมูลเหล่านี้ได้รั่วไหลออกมาจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม โดยเปิดเผยรายงานทางการแพทย์ภายในกองทัพรัสเซียที่ระบุว่ายอดผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ในกลุ่มทหารที่ประจำการในยูเครนเพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกติ โดยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่มากถึง สี่ร้อยสิบสอง รายในเดือนมกราคมเพียงเดือนเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสถานการณ์ปกติ ตัวเลขที่น่าตกใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบการดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคภายในกองทัพรัสเซียในช่วงสงคราม สาเหตุเบื้องหลังการระบาดใหญ่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง แต่เป็นผลพวงมาจากความซับซ้อนของสงครามโดยตรง การขาดการคัดกรองสุขภาพที่เข้มงวดก่อนส่งทหารเข้าสู่แนวหน้า ทำให้ผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการถูกส่งไปร่วมรบได้ นอกจากนี้ สภาพแวดล้อมในสนามรบที่เลวร้ายยังนำไปสู่การขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่นเข็มฉีดยาที่สะอาด ซึ่งอาจนำไปสู่การใช้ซ้ำและการปนเปื้อนของเชื้อโรค การใช้ยาเสพติดเพื่อรับมือกับความเครียดจากสงครามก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ โดยการใช้เข็มร่วมกันเป็นช่องทางหลักของการแพร่เชื้อ เอช ไอ วี ที่ไม่อาจมองข้ามได้ และสุดท้าย พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศที่เพิ่มขึ้นในหมู่ทหาร ซึ่งขาดการป้องกันที่เหมาะสม ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เร่งให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ผลกระทบจากการระบาดครั้งนี้ครับไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เรื่องของสุขภาพของทหารแต่ละนายเท่านั้นนะครับแต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพทางการรบของกองทัพโดยรวมทหารที่ป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี จะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ทำให้กำลังพลที่มีอยู่ก็ลดลงไปอีกครับ นอกจากนี้การดูแลรักษาทหารที่ติดเชื้อยังเป็นภาระเพิ่มเติมสำหรับระบบการแพทย์ในสนามรบที่ตรึงเครียดอยู่แล้ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการรักษาพยาบาลที่ได้รับบาดเจ็บจากสงครามด้วย การรุกรานยูเครนของรัสเซียได้สร้างผลกระทบที่กว้างขวางเกินกว่าขอบเขตของสนามรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อระบบสาธารณสุขของทั้งสองประเทศ ซึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกัน แต่มีรากฐานมาจากความขัดแย้งเดียวกันในฐานะประเทศที่ถูกโจมตีโดยตรง ระบบสาธารณสุขของยูเครนต้องเผชิญกับหายนะอย่างหนักหน่วง สิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์จำนวนมาก เช่นโรงพยาบาล คลินิก และศูนย์การแพทย์ถูกโจมตีและทำลายอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานขององค์การอนามัยโลก การโจมตีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์เสียหายอย่างรุนแรงแต่ยังทำให้การเข้าถึงการรักษาพยาบาลของประชาชนเป็นไปได้ยากขึ้นอย่างมาก สงครามยังทำให้เกิดปัญหาด้านการขาดแคลนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นอย่างยิ่ง อย่างเช่นยา อุปกรณ์การผ่าตัด และแม้กระทั่งออกซิเจนทางการแพทย์ การขนส่งเวชภัณฑ์เป็นไปอย่างยากลำบาก และมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากการโจมตีทางอากาศ และการสู้รบตามเส้นทางคมนาคม นอกจากนี้ บุคลากรทางการแพทย์จำนวนมาก ต้องทำงานภายใต้ความเสี่ยงสูง บางส่วนถูกสังหารหรือได้รับบาดเจ็บ และอีกจำนวนหนึ่งต้องอพยพหนีภัยสงคราม ทำให้เกิดการขาดแคลนบุคลากรอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ ผลกระทบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการดูแลผู้ป่วยจากสงครามเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อการรักษาผู้ป่วยโรคประจำตัวอื่นๆ เช่นผู้ป่วยมะเร็ง เบาหวาน และโรคหัวใจ รวมถึงการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน เช่นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในเด็ก ซึ่งอาจนำไปสู่การระบาดของโรคที่ป้องกันได้ในอนาคต ในขณะที่การแพทย์ทางทหารของรัสเซีย มีรายงานว่าโรงพยาบาลทหารเต็มไปด้วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ทำให้การรักษาเป็นไปอย่างล่าช้าและไม่เพียงพอ นอกจากนี้การขาดแคลนเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่ทันสมัย ก็เป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากนานาชาติ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบสาธารณสุขของรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเข้ายาและอุปกรณ์ทางการแพทย์จากต่างประเทศที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ แม้ว่ารัสเซียจะพยายามพึ่งพาการผลิตภายในประเทศมากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถทดแทนผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจากต่างประเทศได้ทั้งหมด ทำให้คุณภาพการรักษาพยาบาลในรัสเซียอาจลดลง นอกจากปัญหาเรื่องการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่เพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มทหารแล้ว การแพร่ระบาดของโรคต่างๆ ยังเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในค่ายทหารและแนวหน้า เนื่องจากสภาพความเป็นอยู่ที่แออัด และสุขอนามัยที่ไม่ดี ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการรบของกองทัพได้ สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนได้เปิดเผยให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบสาธารณสุขในทั้งสองประเทศอย่างชัดเจน ในยูเครนระบบสาธารณสุขถูกโจมตีและทำลายโดยตรงจากสงคราม ทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลขั้นพื้นฐานได้ ในขณะที่รัสเซีย ระบบสาธารณสุขต้องรับมือกับความตึงเครียดจากภาระในการดูแลทหารบาดเจ็บ และผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการคว่ำบาตร ซึ่งท้ายที่สุดแล้ววิกฤตการณ์เหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงทหาร แต่ได้ขยายวงกว้างไปสู่ประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องรับผลกระทบจากสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้จะมีรายงานที่น่าเป็นห่วงเหล่านี้ แต่รัฐบาลรัสเซียยังคงปฏิเสธที่จะยอมรับปัญหานี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะควบคุมข้อมูลและรักษาภาพลักษณ์ของกองทัพที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์ การปฏิเสธความจริงเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้การจัดการกับปัญหาเป็นไปได้ยาก แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการปกป้องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของทหารของตัวเอง วิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของ เอช ไอ วี ในกองทัพรัสเซียระหว่างสงครามกับยูเครน จึงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญ และก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ เพราะว่าแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งทางอาวุธ ไม่ได้มีเพียงแค่ผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนเท่านั้น แต่ยังสร้างบาดแผลที่มองไม่เห็น และส่งผลกระทบในระยะยาวต่อชีวิตของผู้คนและสังคมโดยรวมอีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้คือ Global Insight ประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ